สวัสดีผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Mad Father Party 5 แล้วนะฮะ เอ้ยกลิ่นปากนี่ออกจาก กลิ่นปากนี่ออกจาก จอเลยเนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะครับ ก็วันนี้เรามา แหมจาก part ที่แล้วเรามาอยู่ที่ห้อง Mary Room ใช่ไหม คือแอบเห็นชู้ของพ่อนั่นเอง ชู้ของแม่ของอายะ ก็โอเค เดี๋ยว save ก่อน โอเค เมื่อกี้มีเสียงลมมาด้วย ก็ part นี้ก็ขอโทษที่ว่าหายไปอีกหนึ่งวันนะฮะ ก็เนื่องจากว่าผมไป ข้างนอกแล้วก็เพิ่งจะสอบเสร็จแล้วก็เหนื่อยๆก็เลยไม่ค่อยอยาก cast เท่าไหร่ก็เลยนะวันนี้มันเป็นวันอีกวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมตื่นแล้วร่างกายผมพร้อม ก็วันนี้เริ่มดีกว่า ก็จาก part นี้เราควรที่จะต้องไปที่ห้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหมึงก็โอ้ มาถึงทักทายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหสองตัวพร้อมกันเลย ไปแล้ว อย่าบอกว่าอย่าไงเดี๋ยวตบ ก็นี่ไง part นี้เราต้องมาที่ห้อง ใต้ดิน นี่ไงห้องนี้ เสร็จแล้วเราเจอห้องเราเจอแมรี่นะฮะอยู่ตรงนี้ก็ ไม่รู้ทำอะไรนะฮะยืนงงไปงั้นแหละ แล้วก็เข้าห้องนี้ไป เสร็จแล้วนี่ไงร่างกายโอเคครับเราต้องให้ ร่างกายนี้มา กบตรงนี้เดี๋ยวขอเวลานอกจากการรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยกับรับ ที่ผมรับโทรศัพท์อยู่นะฮะเนื่องจากว่ามีผู้ประสงค์ไม่ออกนามโทรศัพท์มาก่อกวน ใครก็ไม่รู้นะฮะแบบไม่รู้จักชื่อก็โทรมาก็ถามเรื่องอะไรไม่รู้ ก็เมื่อกี้เราเดินเอาร่างกายไปที่เมื่อกี้แล้วใช่ไหมมาต่อกันตรงนี้ แต่แล้วมันจะลองคำว่า Florid Florid ร่างกายโอ้โหใส่หัว เยี่ยมเลย แล้วไงอ่ะไอยะ ขอบคุณนะเธอ อ๋อได้ชิ้นส่วน มันคือเกรม ก็ จาก part ที่แล้วผมไม่ได้มา ไอ้นี่ไงผมหลังจากที่ผมคุยกับพ่อของไอยะกับแม่ของไอยะมาใช่ไหมก็เลยไม่ได้ลงมาตรงนี้ ทีนี้ไปไหนต่อเนี่ยน่าจะไปข้างบนไหมกดผิดแล้ว ทีนี้เราจะได้ item อยู่2ชิ้นก็คือ เหมือนเป็น wood bucket กับ eyeball bottle ก็คือ ช่างมันเถอะ ก็น่า โอ้โห มืดเลย ก็น่าจะเป็นตะกร้ากับ ขวดโหลที่มีลูกตานะฮะ แสดงว่าห้องนี้ไม่ใช่แน่นอน กลับไปใหม่เลย กลับไปใหม่เลย โอ้ย ติด เยี่ยมเลย น่าจะไปห้องนี้นะฮะ เก็บแก้ว เอ๊ะ ไปมาแล้วนี่หว่า ไม่ใช่ห้องนี้ งั้นก็ห้องนั้นแหละ ผิดห้อง ก็สำหรับโปรเจกต์ Mad Father ก็ ยังทำเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะเลิก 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 เลิกทำ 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 โอ้โห อันตรายมากเลย โอ้โห แล้วห้องน้ำนี่ เอ้ย อะไรไม่เข้าเลยนี่ เลือด โอเค เอ๊ะ เขาให้เอาตะกร้ามาทำไมวะ bucket bucket eye bucket ไม่ได้ ไม่ใช่ ice bucket นะฮะ อันนั้นมัน กีฬาชนิดหนึ่งที่เล่น ออกกำลังกาย <laughs> ใช่ที่ไหนล่ะ เขาให้ทำอะไร อ๋อ ตักน้ำป่ะวะ ใช่แล้ว ให้ตักน้ำจากนี่นะฮะ โอเค got some water เอาน้ำมาทำอะไร ให้ถือน้ำเหรอ เดี๋ยวหนักโคตรเลยเนี่ย รู้สึกเนี่ยอะ เดี๋ยวนะ น่าจะประมาณว่าให้ไปล้างตรงนั้นแหละมั้ง โคตรหนักเลย โอ้ย bucket เอ๊ะ น้ำมาทำอะไรเดี๋ยว น้ำ ดับไฟ อ๋อ นึกออกแล้ว นี่ไง คุณจะการที่ดับไฟไหม ดับเลย นั่นแหละ นี่ part ที่5แล้วนะฮะ เสร็จแล้ว เอ๊ะ เหมือนเจอทางเข้าปล่องไฟนะ เดี๋ยว save ก่อนแล้วกัน โอเค part นี้ คุณจะเข้าไปไหม เข้าไปสิ รออะไรล่ะ โอเค เฮ้ย รูเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ลงไปได้ด้วย ลงเลยดีกว่า ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงว่า ผู้หญิงจาก ใต้ปล่องไฟนะ เอ๊ะ มันคืออะไร Eyeball ไม่ได้ You have grip of the orange อะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยว ไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้ เสร็จแล้วให้เอา เดี๋ยวกูเข้าก่อน <laughs> เดี๋ยวมึงกัดกูอีก เดี๋ยวมึงกัดกูอีก เออ กูรู้ เอ๊ะ Eyeball Battle ไปทำอะไรวะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอ้ โอ้ กัดกูเป็นว่าเล่นเลย เอ๊ะไอบอทเทิลเขาให้ทำอะไรวะ เมื่อกี้มี frame rate ตกหน่อยนะฮะ ก็โหขึ้นเยอะเลย แลบเบอรี่ป่ะ อ๋อ ให้อีท ป่ะวะ ไม่ใช่ Eyeball Battle สองไม้ เอ๊ะเขาให้ทำอะไรวะ เดี๋ยวขอตัด part สักครู่นะฮะ เดี๋ยวโอเคครับ ก็หลังจากที่ผมไปดูเขาอีกรอบหนึ่งมาแล้วฮะ สารภาพว่ายอมรับว่าต้องไปดูของคุณกาย Channel มาดูนะฮะ เพราะว่าไปต่อไม่ได้ โอเคครับ save ก่อน ก็เขาคุณกายบอกว่าคร่าวๆว่าน่าจะให้ใช้ chainsaw นะฮะ mini chainsaw เลื่อยไฟฟ้านั่นเอง เมื่อกี้เราก็ร่างกายไปให้มาเมื่อกี้เองโห chainsaw ใช้ไม่ได้เหรอ งั้นแสดงว่า ชัดเลย ต้องเอาไปลูกตาไปให้เขาก่อนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวใช้ได้ไหมเนี่ย เนี่ย chainsaw ใช้ไม่ได้อะตอนเนี้ย เพราะอะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวผมขอเวลา ไปเรื่อยๆก่อน ใช้ไม่ได้ เอ๊ะ item เราขาดอะไรวะ item อ๋อเดี๋ยว ห้องเนี้ยเหรอ โอ้ ว้าว อร่อยไหมเนี่ย เปิด นั่นแหละ ลงมาห้องนี้ ก็เดี๋ยว เราอีกขอบคุณครับ ก็เดี๋ยว ขอเวลานอกแป๊บนึงนะฮะ ลืมอีกละ โอเค ก็ขออภัยด้วยที่ว่ามีปัญหาเรื่องของการไปดูของเปิดแคตเตอร์คนอื่นมานะฮะ ก็ นี่ไง เอ๊ะสงสัยว่าเลื่อยใช้ยังไงเนี่ยแหละ พอดีผมไปดูของคุณกาย Channel มาก็ นี่เลื่อยใช้ไม่ได้ มัน เนี่ยใช้ไม่ได้เนี่ย ผมงงมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย แสดงว่าต้องไปที่อื่นที่ไม่ใช่ที่นี่ โอ้ยเชี่ยกัดกูอีกเยี่ยมเลย ไปละ เอ๊ะผมสงสัยว่าทำไมไหใช้ไม่ได้ เอ๊ะผมก็สงสัยว่าห้องไหน ก็มาที่ห้องนี้ อ้าว ห้องนี้ใช้ได้อ๋อแสดงว่าต้อง ตัดเลยแถวนี้ อ๋อ ตัดไม่ได้ อ๋อ นี่ไง แสดงว่าต้องตัดพวกนี้ออก เราต้องหาของสินะ ไม่เจอ เบิ้ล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  <laughs> ใช่เวลาเล่นไหมเนี่ยอ๋อ แล้วห้องนี้ไม่ได้ก็ชัวร์เลย ต้องไปห้องนั้น เอ๊ะห้องไหนวะ ไม่ใช่ห้องนี้ เลื่อยเปื่อยเลยกู part นี้ยาวๆนะฮะ คงไม่ได้ทำอะไรมาก อีกละ ห้องแมรี่มันมาแล้วนี่หว่า ไม่ใช่ เอ้ยเดี๋ยวห้องไหนวะ ห้องล่าง อ๋อ ให้ตายเหอะ หาห้องทีนี่เหนื่อยชิบหายเลย อู้ ดับไฟก็ดับแล้ว ก็ไม่กล้าลงอีก ตรงนั้นเยี่ยมเลย ไอ้ยะ เธอนี่ปอดแหกได้เรื่อง โอ้ โอ้เดี๋ยว คุยก่อน โอ้ ใจลอยไปถึงไหน เลื่อยใช้ไม่ได้อีก ขอบคุณครับ เวนเอ้ย ใช้ได้แล้ว แสดงว่าต้อง โอ้ เชงซอมาใช้อะไรตอนนี้ ตัดได้ไหม ไม่เจอ เยี่ยมเลย ใช้ได้ ก็ต้องตัดไปเรื่อยๆนะฮะ ว่าจนกว่าจะเจอของที่อยากจะเจอ แล้วมันให้เลื่อยมานี่คือมาทำอะไรเนี่ย อ๋อ ให้มาห้องนี้ โอเค เจอชายแก่คนนึงนั่งอยู่ท่าทางหมดสติ โอ้ยวันนี้ฉันรู้สึก อะไรอ่ะไม่ออก go to Leslie she ไม่ใช่ Leslie นะฮะ ไม่ใช่ Leslie The Will Witting นะ พูดผิด เธอคนนั้น มันบ้าพอกับด็อกเตอร์เลย โอ้ให้ตายเถอะ นี่ฉันทำอะไรฉันอยู่เนี่ย แก่ทำเหี้ยอะไรตรงนี้ อ้าว ได้ item ด้วย ขอบคุณครับ ได้เกล็มด้วยนะฮะ แล้วทำไมให้มาห้องนี้ อ๋อ ทะลุไปอีก เฮ้ย ห้องอะไรวะไม่คุ้นเลย ตัดนี่เหรอ บึ้น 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 <laughs> สนุกไหมนะกู อ๋อ ห้องนี้ โอเค แล้วก็ลงมานี่ เฮ้ย มีเสียงร้องไห้ เฮ้ย เสียงร้องไห้นี่ ทำไมมันอยู่ในหัวฉันล่ะ แล้วมันอยู่ห้อง Rescuation Room ห้องทดลองนั่นเหรอ เอ๊ะ แต่ห้องมันดังมากเลยนะ เสียงมันจากตรงเนี้ย โอ้ให้ตายเถอะ ผู้หญิงคนนี้แม่งตลอดเลย ตามฉันมาตลอดเลยสิไง อี save ก่อนเลยดีกว่า ขนลุกขนตูดนะฮะ part 5ก็อย่างเงี้ยแหละ ไงว่าแล้วเจอแล้ว เราจะเข้ายังไงอะ ล็อกจากข้างนอก ฉันมองไม่เห็น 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 ทำไงดี ใครก็ได้ เอาตามาฉันที เอ๊ะ ต้องการตางั้นเหรอ maybe เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีตาอยู่นะ แต่สองข้างเลยอะสองข้างลูกตาเหรอ เฮ้ย แต่ฉัน แต่ฉัน เอาไปให้เธอไม่ได้นี่ ใช่แล้วมันล็อก เหมือนเดิมสคริปต์เดิมโอเคแสดงว่าเรายังไปไม่ได้นะฮะ โอ้โหโคตรมืดเลย ห้องนี้กูมายังวะเนี่ยโอ้ maybe ลุกโอ้โหเลือดคุยแต่ขวดตานี่ แล้วทำไมอ่ะ เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้โอเค ไม่ได้เสียงอะไร บัตเทิลขวดที่แตกแล้ว เยี่ยมเลย เฮ้ยประตูมันล็อกนี่ ประตูห้องเช่าอยู่ห้องนอนประตูสวรรค์มาทำเหี้ยอะไรทางนี้ กลับไปเหมือนเดิมนะฮะแสดงว่าชัดเลย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวช่วย ประตูนี้ เอ๊ะแต่ฉันเปิดไม่ได้นี่ ประตูล็อกประตูมันหนักมากแล้วเปิดไม่ได้ เฮ้ยฉันเปิดไม่ได้อะ ทำไงดี ประตูก็ล็อก เดี๋ยวบอกนะต้องไปหากุญแจอีกอะ ประตูล็อกจากข้างในโอ้ยเหนื่อยกูอีกแล้ว กลับหน้าทางนี้ โอเคเราต้องหาอะไรที่มันเป็นกุญแจใช่ไหม หนักๆตัดไม่ได้ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะโอ้เลอะเทอะ ถ้าแก่เนี่ยเหรอถ้าแก่นี่ก็ไม่มีผลด้วย เอ๊ะแล้วมันให้เราไปหากุญแจเหรอ ตัดไม่ได้อีกเยี่ยมเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่เจอ โอเคไม่ใช่ห้องนี้ ตัดนี่ได้ไหมไม่ได้ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลไม่ได้อีกโอเค เอ๊ะห้องไหนมันมีกุญแจบ้างเนี่ย ได้อีก โอ้โอ้ เยี่ยมเลย อีกแล้วกลับมาที่ห้องนี้อีกแล้ว แล้วฉันจะเอาไปให้ตาเธอยังไงเนี่ยฉันไม่รู้กุญแจฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันหาไม่เจอเลย เลยอีกขอบคุณครับ ตัดไม่ได้อีกอีเชี่ย โอ้ตายแย้วหาไม่เจอเลย นี่ก็โอ้ เนาะ ขวดเข้าห้องนี้ เบิ้ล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  เอ๊ะเดินมาทั่วแล้วเนี่ยเอาเลยอีกกู ไม่ได้ เอ๊ะกูวนวงอยู่ห้องนี้ตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะเนี่ยกลับไปที่ห้องนี้อีกแล้วโอ้ย เลอะเทอะจริงกู ปึ๊บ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 แมรี่มันก็ยืนชักว่าวอย่างนั้นแหละ ไม่คิดจะหาอะไรช่วยกูมั่งเลยนะ แลบ ไม่เจออะไรสักอย่างเลย โอ้ยปวดหัวเลย ลูกตากูได้แล้ว เอ๊ะมันอยู่ไหนวะนี่อยู่ไหนอยู่ไหน ตัดไม่ได้เนี่ย ตัดไม่ได้อีกขอบคุณครับ เวนเอ้ย หาไม่เจออีกโอ้เดินหลงเดี๋ยวห้องนี้ปะวะ เฮ้ย ทำไมมึงเดินงี้ โอ้โห เยอะอะไรขนาดนี้ ไปง่าย ไปแล้ววู้ โอ้โหมันจะเยอะแล้วนี่หมาไปไหนวะ กิ้งเห็นอยู่เลยนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย หมาไปไหนวะ ไม่เจอ ลงมาทางนี้โอเค ไม่ได้ เอ๊ะมันต้องอยู่ซ่อนที่นี่สิวะ ขวดไปไม่ได้โอ้โหเยี่ยมเลย เอ๊ะกล่อง มีอาหารกล่องนี้มีอาหาร ลูกตานี่หว่าทำอะไรได้เนี่ย โอ้ตายแล้วจะเข้าไปยังไง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ หรือว่า อย่างนี้ป่ะ เอ๊ะหรือว่า ไม่ได้อีก โอ้ยจะเข้ายังไงเนี่ย ปวดหัวเลย เซฟหลายรอบแล้วเนี่ย โอ้ห้องนรกด้วยชื่อห้องเฮล เอ๊ะแล้วฉันจะไปยังไงเนี่ย ข้างนอกมันมืดมากเลยนะ ทางนี้ก็ไปไม่ได้อีก เป็นว่าเดี๋ยวโอ๊ย แล้วทำไมมีคนมาตายตรงนี้วะ ไม่รู้กูตกใจทำไมกูไม่เห็นตอนแรก โอเค เอ๊ะไหนี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ เข็นไม่ได้โอ้ยตันแล้วเนี่ย โอ้ยใครเล่นเกมนี้โคตรปวดหัวเลยบอกตรง หาไม่เจอเลย โอ้ย กลับมาที่ห้องนี้อีกแล้วโอเค สงสัยคงจะได้มี part ที่6แน่นอนนะเพราะว่า <laughs> เดินหลงนี่เป็นชั่วโมงละเอ้ยเดินหลงนี่เกือบ10 นาทีละ ไม่ใช่ชั่วโมงดิ ตัด <laughs> ไม่ได้อีกโอ้โหเชี่ย อะไรวะเนี่ยปริศนางงมากเลย เอ๊ะหรือว่าห้องนี้ เอ๊ะเดี๋ยว ฉันว่าฉันควรที่จะ อ๋อ เมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันนะคงน่าจะประมาณว่าเฮ้ยถ้าฉันเข้าห้องไม่ได้ฉันก็มีทางที่ฉันจะลงไปทางนี้ได้สิ แต่ฉันควรจะเอาตาไปให้เธอได้นี่ ใช่แล้วต้องเอาตาไปทางนี้ นั่นแหละฮะ เสร็จแล้วก็ กลับไปที่เดิม ใช่ไหม ใช่แล้ว แหมผมก็โง่เป็นชั่วโมงมาตั้งนาน โอ้ ยอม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 โอ้โหมาอย่างนี้ ทางนี้เลยนะฮะ นั่นแหละ ลงมาทางนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวแต่ว่าเธอน่าจะเห็นลูกตาแล้วมั้ง แล้วก็ไปที่ห้องนี้นะฮะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ขอบคุณครับตาแก่นั่งอยู่เฉยๆนั่นแหละ ยาว ยิงยาว ยิงยาว แล้วก็มาที่ห้องนี้ น่า จริงด้วย เฮ้ย นี่มันตานี่ ฉันเห็นตา ใส่ตาแล้วยังไง เปิดประตูได้แล้ว เยี่ยมเลย ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นแล้ว โอ้โห โคตรสวยเลยว่ะตา เฮ้ ที่แท้ก็เป็นผีในห้องนี้เองนะฮะ ที่อายะมาช่วยไว้ แล้วยังไง ขอบคุณมากนะ โอเคครับ เราก็ได้ไอเทมมาคือเกรม ยูฮู ผ่านตรงนี้แล้ว โอ้โห เล่นตั้งนานกว่าจะรู้ โอเคครับ ก็ไป save กันต่อเสร็จแล้วก็คนที่จะไปดึงคันโยกนี้มา ตัวนี้ก็จะเปิดนะฮะ โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวเข้าไปเนี่ย cutscene ยาวแน่ๆ เอาไว้ว่าขอทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตาม story ของ Mad Father นะฮะ เจอกัน part ที่ 6 นะฮะ 6 สุกปีนะ <laughs> ยืมมุกจากคุณเบลลิเฟอร์มาสักครู่ โอเคครับ see you again บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย